ค่ำแล้วกลับบ้านนะคะ ไอรินกับพี่บอสมาเล่นสนามวันนี้
ว้าว
อย่ามาใกล้ <laughs> ไปเดินเสื้อเปียกหมด สนุกไหมคะ
สนุกแม่แม่บอลเล่นโคตรมันนะ
ไปกลับไปกินข้าวอาบน้ำ หรอ
มันมาก
เดินลินระวังรถ กลับไปกินข้าวอาบน้ำ
เล่นมันมาก
แม่ทอดเห็ดไว้ให้หนูกินหมดเลยเหรอ
ใช่
เหลือนิดเดียว
โอ๊ย
ไป
บอสจะเดินคันนี้อันนี้ได้โทรศัพท์
ไปถึงบ้านเนี้ยเหงื่อแห้งนิดนึงแล้วก็อาบน้ำนะ โอเคไหมครับ
แม่อันนี้มันดูเริ่มเลยอ่ะ
จากสนามเด็กเล่นไปถึงบ้านประมาณ ยี่สิบเมตรนะคะ แล้วจะเดินไป ถนนตอนไหนนี่ ไปเร็ว อย่าไปใกล้รถเขาอย่าไปใกล้รถเขา ไปเดินเร็วๆมันค่ำ มาเต้นอะไรตรงนี้ไปเร็วๆเดิน
เฮ้ยคือคุณขาด
แม่ไปก่อนนะ
แม่วันไหนเล่นอีกอ่ะ แต่เล่นอีกได้ไหม
ไอรินไม่ไปก่อนนะ ไปก่อนละบ๊ายบาย
นะ ไม่อยากเล่นอีก.